มาต่อกันที่เรื่องที่สี่อุ้ยมาถึงตรงนี้แล้วชอบไหมเนื้อหาอย่างนี้แบบสั้นกระชับนะคะ แล้วก็เอาไปใช้งานได้จริง ใครชอบเอาส่งหัวใจมารัวๆด้วย ดูทาง Facebook หรือทาง ไลน์ อยู่นะคะ ส่งหัวใจมารัวๆได้เลยนะคะ เรื่องต่อมาเราจะแบบมาบอกการเพิ่มยอดไลค์บน Facebook นะคะ แบบสายขาวคลีนเลยว่าเอ๊ะจะทำยังไงดี ที่แบบเราเพิ่มยอดไลค์บน Facebook แบบฟรีๆ ไม่ต้องซื้อโฆษณา และ ไม่ผิดนโยบายของ Facebook ด้วย <laughs> หลายคนบอก เฮ้ย เวลานึกถึงการแบบปั๊มไลค์นะคะ ปั๊มไลค์การกดถูกใจเพจเนี่ย หลายคนก็แบบ เฮ้ย ซื้อไลค์ผี แต่วันนี้โซอี้มาบอกแบบสาย clean เลยนะ เราไม่ใช่สาย dark นะคะ อ่ะ มาทีละข้อเลย อันแรกสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมองเจาะลงไปเลย คือ cover page นะคะ cover page ก็คือรูปปกนะคะ ของตัว Facebook Fanpage เรานั่นเองค่ะ ว่าไอตัวรูปปกของเราเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนป้ายหน้าร้านของเรานะคะ ก็เป็นหน้าเป็นตาของวงตระกูล คุณอยากจะเอาอะไรขึ้นมาโชว์นะคะ คุณอยากจะโปรโมทสินค้าตัวไหน คุณมีเครดิตดีๆเรื่องอะไร เช่นเคยได้รับรางวัลอะไร เคยออกรายการทีวีอะไร เคย ลงนิตยสารเรื่องไหน ลงหนังสือพิมพ์อะไรหรือเปล่านะคะ ได้รับมาตรฐานมอกอยเอามาแปะไว้ให้หมดเลยนะคะ เพื่อมันเป็นเครดิตของเรานะคะ ใครเข้ามาเขาก็เห็นรูป cover ก่อนนะคะ อันนี้ก็เลย จำเป็นมากๆ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมทำขนาดให้เป็น Mobile Support หลายคนเนี่ยก็เรียกว่าใช้ พี ซี เนาะในการทำธุรกิจ แล้วก็แบบพอต้องอัปโหลดรูป cover แล้ว เขาเรียกอะไร โปรแกรมเมอร์เนาะ graphic design เวลาออกแบบแล้วเขาก็อาจจะชินกับการทำงานผ่าน พี ซี ปรากฏว่าเวลาลูกค้าเล่นเขาเล่นผ่านมือถือ นั้นรูปเนี่ยมันจะต้องเป็น Mobile Support คือขนาดเนี่ยต้องเท่ากับหน้าจอมือถือ ข้อความก็จะต้องอยู่ใน device ที่เป็น mobile เนี่ยให้ชัดเจนนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าขนาดรูปเท่าไหร่ search ค้นหาได้เนาะมันจะมีขนาดรูปที่เหมาะทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็มือถือค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่สองค่ะ Content ต้องดี โซอี้ก็จะพูดตลอดเลยว่า รูปต้องน่าล่อ หัวข้อต้องน่าไลค์ อีกครั้งหนึ่งนะ <laughs> รูปต้องน่าล่อ หัวข้อต้องน่าไลค์นะคะ หมายถึงว่ารูปภาพมันก็ต้องดึงดูดน่ะ ให้คนเข้ามาอ่าน Content เรานะคะ และพาดหัวประโยคแรกเนี่ยก็จะต้องทำให้คนเนี่ยสนใจนะคะ อย่างรูปนี้ของโซอี้บอกอะไรสรุปอะไรสักอย่าง กฎข้อห้ามนะคะ นโยบายล่าสุดของ Facebook เป็นต้นนะคะ ก็ทำให้คนเนี่ยกดอ่านกดไลค์กดแชร์เยอะมากเพราะอะไรคะ สรุป <laughs> ใช้คำว่าสรุปนะคะ แล้วก็พยายามทำรูปให้ชัดเจนนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามก็คือ about ค่ะ วันนี้ไอ้ข้อไอ้เมนูที่เขียนว่าเกี่ยวกับเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องใส่ข้อมูลที่เกี่ยวกับเพจแล้วว่าเพจเราเกี่ยวกับอะไร ต้องเขียนให้น่าสนใจ นะคะ สั้นกระชับนะคะ เพื่อให้คนอ่านปุ๊บรู้เลยว่า เอ้ย เพจนี้จะมาแบ่งปันเกี่ยวเรื่องอะไรนะคะ อย่างของโซอี้ก็จะบอกว่า โซอี้ Digital Shortcut นะคะ จะมาเผยทุกกลยุทธ์การตลาดออนไลน์ที่ย่อยมาแล้วนะคะ จากประสบการณ์ในการทำธุรกิจหลากหลายด้านของโซอี้เองนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นแบรนด์ เป็นสินค้า เป็นบริการ คุณก็ต้องเขียนให้แบบเขาสามารถเข้าใจธุรกิจของเราภายใน สามถึงห้า บรรทัดให้ได้ อ่า อันนี้คือ about นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ การไลฟ์ <laughs> ไลฟ์เนี่ยต้องบอกว่าทำให้มีคนมาติดตามเราเยอะ เยอะๆขึ้นนะคะ ก็เรียกว่า Facebook ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการไลฟ์มากๆ เพราะว่าเขายังจะแสดงผลออกไปหาคนที่ไม่ได้กดถูกใจเพจเราด้วย เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไลฟ์อย่างสม่ำเสมอ เชื่อว่าทุกวันเนี่ยหลายคนที่ชมอยู่เนี่ยยังไม่ไลฟ์เลยนะนะคะ เพราะฉะนั้นโซอี้ก็เคยถามแบบ เอ๊ะ ทำไมยังไม่ไลฟ์ อายเขินกลัวไม่กล้านะคะ แต่วันเนี้ย เราหนีไม่พ้นแล้ว เพราะว่าทางรอดของการขายของออนไลน์ หนึ่งในนั้นคือต้องไลฟ์ค่ะ เนื่องจากว่าการไลฟ์เนี่ยการเข้าถึงจะสูงมากกว่าการโพสต์เป็นรูปภาพหรือวิดีโอ หลายคนบอกการเข้าถึงคืออะไร การเข้าถึงหมายถึงว่า Facebook เนี่ยจะผลัก Content ของเราไปหาคนจำนวนเยอะขึ้นนะคะ หรือยอด reach จะสูงขึ้นนั่นเองจ้า ต่อไปตัวที่ห้า วิดีโอ Content อืม วิดีโอ Content ไม่ตายและยังอยู่ไปอีกนาน ใครก็ชอบดูวิดีโอนะคะ แต่ว่าเราจะทำวิดีโอยังไงให้น่าสนใจ บอกเล่ายังไงให้เป็นเรื่องราวที่ เอ้ย เขาอยากรู้ และสามารถทำให้เขารู้ได้ในเวลาที่สั้นกระชับ อันนี้ต้องไป ศึกษาเพิ่มเยอะๆเลย เพราะเราหนีไม่พ้นนะคะ กับการที่ต้องทำวิดีโอ Content ในการทำธุรกิจนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่หกค่ะ ความจริงใจ อย่างที่บอกวันนี้ โอ้โห Content เยอะมาก แต่ Content อะไรที่จะแบบ เอ่อ ใส่ความจริงใจลงไปด้วย เพื่อให้คนที่ติดตามเราเขาได้รับรู้ว่า เฮ้ย เราเนี่ยไม่เฟกนะ เราห่วงใยเขาจริงๆนะ เอ่อ Content เราเนี่ยเรียลนะ ถ้าเกิดคุณใส่ตรงนั้นเข้าไปได้ รับรองอยู่ยาวนะคะ ก็แบรนด์คุณจะอยู่ได้ยาว เพราะทุกวันนี้ audience เขาสามารถเสพได้เลยว่าอะไรคือ fake ถูกต้องไหมคะ อย่างเราไปติดตามเพจต่างๆ อย่างเงี้ย เราก็รู้แล้ว อันนี้ดู fake จังเลย อันนี้ดูไม่ real นะ นะ เพราะฉะนั้นความจริงใจสำคัญมากๆจ้า อุ๊ย ตายแล้วดูสิ เขาเอารูปโซอี้วิ่งกี่โลมาโชว์เนี่ยนะคะ กี่โล ยี่สิบเก้าโลเหรอคะ โอ้เก่งจังเลยอะ <laughs> นะคะ โอ้เพจดีด้วยนะเนี่ยนะคะ เพจเท่าไหร่อ่ะ วิ่งไปกี่ชั่วโมงเนี่ย สามชั่วโมงเหรอคะ ทำไมเก่งขนาดนี้ <laughs> เพจไม่เกินเพจเจ็ดได้เพจหกกว่าๆนะคะอ่ะใครเป็นนักวิ่งใครเป็นนักวิ่งไหนพิมพ์ห้าเข้ามาให้หน่อย นะคะโอเค ยี่สิบเก้าโลใช้ได้นะเราอ่ะไปต่อนะคะข้อที่เจ็ดค่ะข้อที่เจ็ดต้องมีความถี่ของโพสต์ด้วยวันนี้ Facebook เขาก็จะชอบเนาะเพจไหนที่มีการโพสต์สม่ำเสมอนะแล้วก็เป็นไปได้ว่าถ้าเรามีความถี่ในการโพสต์เรื่อยๆนะคะ Facebook ก็จะช่วยเพิ่ม reach ให้เราและคุณก็อาจจะได้ยอดคนมากดถูกใจเพจมากขึ้นนั่นเองนะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะความถี่ยังช่วยสร้างภาพจำแล้วก็ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือด้วยทำให้คนที่ติดตามเราสามารถกดแชร์ Content ต่างๆออกไปเพื่อนเขาเห็นปุ๊บก็สามารถมากดไลค์แล้วก็ติดตามเราได้ด้วยนะคะโซอี้ก็มีความที่ความถี่นะคะ <laughs> อ้าวเป็นกำลังใจให้ด้วยเดี๋ยวชมชมอยู่นะคะกดไลค์กดแชร์ไปให้ด้วยนะคะต้องเสียงอ่อนด้วยนะนะคะ โอเคอ้าวมาต่อข้อที่แปดค่ะ Pin to top คือการปักหมุดวันนี้นะคะเราอยากจะขายอะไรเราอยากจะพูดเรื่องราวอะไรแล้วก็ปักหมุดไว้บนเพจเรานะคะก็เรียกว่าโพสต์เด็ดๆของเราต้องถูกปักเอาไว้เป็นโพสต์ขายของนั่นเองนะคะอย่างโซอี้ก็จะปักหมุดว่าเออช่วงนี้งานอะไรมาหรือเรากำลังจะมีสัมมนาอะไรหรือเรากำลังจะมีอีเวนท์ที่ไหนก็จะประชาสัมพันธ์โดยการปักหมุดโพสต์นั้นค้างเอาไว้นะคะอืมเพื่อสร้าง first impression นั่นเองคนที่เข้ามาชมเพจเราเขาก็จะเห็นโพสต์นี้เป็นโพสต์แรกเสมอนะคะต่อไปสุดท้ายการแท็กค่ะการแท็กหรือการ mention เพจอื่นเนี่ยนะคะบางครั้งเราก็มีโปรเจกต์ที่ X กับบางแบรนด์ใช่ไหมคะก็เวลาโซอี้โพสต์ก็จะมีการแท็กเพจหรือ mention นั่นเองนะคะแล้วก็ให้เครดิตนะคะกับแบรนด์ต่างๆนะคะอันนี้ก็ เรียกว่า X กับ K-Bank นะคะได้ไปบรรยายให้ K-Bank นั่นก็มีการแท็กไปที่ K-Bank นั่นเองนะคะแล้วเพจนั้นๆนะคะเขาก็สามารถแชร์โพสต์ของเราออกไปหาเพจของเขาถ้าเพจเขามีผู้ติดตามเยอะก็เป็นไปได้ว่าเพจเราจะมีคนเข้ามา follow เพิ่มนั่นเองมากดไลค์เพิ่มนั่นเองนะคะอ่ะและนี่ก็คือเทคนิคการ เพิ่มยอดไลค์เพจ Facebook นะคะโดย เรียกว่าไม่ผิดนโยบายแล้ว